นางเอกดังเปิดใจครั้งแรกสาเหตุไม่หย่าสามีแฮปปี้เป็นแม่ลูกสองแล้ว นักแสดงสาววังจองอึนย้อนเล่าชีวิตแต่งงานเป็นความเสียใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต เมื่อวันที่ 22 ตุลาคมวังจองอึนปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญในรายการ My Little O Boy พร้อมเปิดใจเกี่ยวกับการแต่งงานของเธอกับอดีตนักกอล์ฟมืออาชีพอียองดนซึ่งย้อนกลับไปเมื่อปี 2020 กลายเป็นพาดหัวข่าวใหญ่เมื่อเธอออกมาประกาศว่าเตรียมหย่าร้าง ฉันแต่งงานกับสามีหลังจากคบกันมา10 เดือนและตอนนี้เราแต่งงานกันมา8 ปีแล้ว ตอนนั้นความรักทำให้ฉันมืดบอดและทุกอย่างเกี่ยวกับเขาดูเท่มาก แต่ตอนนี้ฉันไม่เห็นเขาหล่อเหมือนตอนเราคบกันและใจฉันก็ไม่สั่นอีกต่อไปที่จริงแล้ว การแต่งงานคือความเสียใจครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของฉัน มันน่าสนใจหรือเปล่าที่ฉันไม่ชอบอะไรในตัวเขาเลย จากนั้นนักแสดงสาวก็เปิดเผยว่าสามีของเธอดูเหมือนจะเปลี่ยนใจเช่นกัน และกล่าวว่าสามีของเธอซึ่งครั้งหนึ่งเคยเรียกเธอว่าตุ๊กตาเพื่อความงามของเธอ ตอนนี้เรียกเธอว่า ตุ๊กตาปีศาจอัญญประกาศคู่ วังจองอึนยังเปิดใจเกี่ยวกับช่วงเวลาที่เธอประกาศต่อสาธารณะว่ากำลังจะหย่าร้าง แต่ในที่สุดทั้งคู่ก็คืนดีกันและตอนนี้มีพยานรักด้วยกัน2 คน ฉันบอกพ่อแม่1 วันก่อนที่สำนักข่าวจะรายงานการหย่าร้าง ฉันเปิดเผยข่าวในกลุ่มแชทของครอบครัว แต่ฉันก็ตกใจเมื่อเห็นว่าพ่อแม่เป็นห่วงแค่สามีของฉันเท่านั้น นักแสดงสาวได้เปิดเผยว่าเหตุใดทั้งคู่จึงกลับมาคืนดีกัน และบอกเป็นในว่าถึงแม้เธอจะพูดจารุนแรง แต่เธอก็ยังคงรักกันมาก ตอนนี้สามีของฉันระวังที่จะไม่ทำสิ่งที่ฉันเกลียด ฉันเดาว่าเรากลับมาคืนดีกันเพราะฉันยังมีความรู้สึกกับเขาอยู่บ้าง